大家好สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวันพี Channel ก็วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนภาษาจีนที่เซียงไฮ้1 ปีของเรานั่นเองค่ะ ว่าจบมาแล้วได้อะไรบ้าง คุ้มไหม เป็นยังไง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มีวิธีการเลือกยังไงนะคะ ก่อนจะไปฟังกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ก่อนเลยนะ เรามี list คำถามหลักๆทั้งหมด 12 ข้อนะคะ เกี่ยวกับการเลือกที่จะมาเรียนภาษาจีนที่เซียงไฮ้เนาะ เราเนี่ยเรียนภาษาจีนที่เซียงไฮ้เมื่อปี 2019 นะคะ เดือนมีนา เรียนจบเดือนมกราปี 2020 นะคะ หลังจากเรียนจบเนี่ยโควิดก็มายาวจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ข้อ 1ทำไมถึงเลือกเรียนภาษาจีน
ก็ทำไมถึงเลือกเรียนภาษาจีนใช่ไหม เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะแม่เราส่งเราไปเรียนภาษาจีนตั้งแต่ประมาณป.4 ป.5 เรียนมาแล้วก็มีเหตุที่ทำให้แบบหยุดเรียนไป แล้วก็ประจวบกับพี่ชายอ่ะอยากไปเรียนภาษาจีนเพราะว่าเขาเบื่องานที่ทำอยู่ เพราะว่าพี่ชายอ่ะชอบเรียนมากๆเลย พูดได้หลายภาษา ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส แล้วนางก็อยากจะเรียนภาษาจีนอีก แล้วตอนนั้นอ่ะพ่อแม่เราอ่ะคิดว่าไหนๆก็จะส่งพี่ชายไปเรียนแล้ว ก็เลยเอาเราไปเรียนด้วยเลยละกันอะไรอย่างงี้จะได้แบบไปเป็นคู่ไปเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เราอ่ะไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราเรียนสถาปัตย์มาแล้ว5 ปีใช่เปล่าแล้วก็เริ่มทำงานมาแล้วประมาณปีกว่าๆรู้สึกว่าแบบงานมันกำลังลงตัวอะไรมันกำลังลงตัวอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยอยากไปแต่ก็ตัดสินใจไปเพราะว่าอนาคตเราคิดว่าภาษาจีนน่ะมันเป็นภาษาที่3ใช่ไหมภาษาที่3ตอนปัจจุบันเนี่ยบริษัทหลายบริษัทเขาก็ต้องการคนที่พูดภาษาจีนได้แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบใบเบิกทางเพื่อไปสู่การทำงานที่ดีในอนาคตได้ประมาณนั้น
ทำไมถึงเลือกเรียนที่ต่างประเทศแล้วไปเองหรือผ่านเอเจนต์
เราเลือกที่จะไปเรียนต่างประเทศก็คือประเทศจีนใช่เปล่าเพราะว่าเราไปเรียนภาษา การไปเรียนภาษากับเจ้าของประเทศอะมันจะทำให้เราเป็นไวมากขึ้นนะเราคิดว่า แล้วก็เราอะไปกับเอเจนต์ที่ชื่อว่าโอเลนนะคะเขาจะมีส่งเด็กไปเรียนที่ประเทศจีนใช่ไหมมีทั้งเรียนภาษาแล้วก็เรียนปริญญาส่วนตัวเราคิดว่าไปกับเอเจนต์อะมันสะดวกสบายเพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่ดูแลเราตลอดแล้วก็จัดเตรียมให้เราทุกอย่างเราแค่ไปหาเขาเลือกเมืองเลือกสถานที่เลือกมหาลัยอะไรอย่างงี้แล้วก็จ่ายตังค์เจ้าหน้าที่ก็จะดูแลให้เราทุกอย่างเลยจนมาส่งเราถึงที่จีนด้วย
ทำไมต้องเป็นเซียงไฮ้อะหรือว่าจริงๆมีหลายเมือง
อ๋อที่เราเลือกเซียงไฮ้อะเพราะว่าเราคิดว่าเซียงไฮ้อะมันเป็นเมืองเศรษฐกิจใช่เปล่ามันน่าจะมีอะไรเที่ยวเยอะแยะแล้วก็เราอะอยากไปดิสนีย์แลนด์ด้วยเออมันคือประเด็นที่ทำให้เราอยากมาเรียนที่เซียงไฮ้
แต่เอเจนต์นี้ก็พาไปเมืองอื่นได้เหมือนกันปะ
ใช่เอเจนต์เนี้ยสามารถไปได้หลายเมืองเลยนะทุกคนเขาจะมี list ให้เลือกเลยมีทั้งปักกิ่งหนานจิงกวางโจวอะไรเยอะแยะไปหมดอะทุกคนต้องไปเลือกดูว่าอยากไปเมืองไหนอะไรประมาณนี้นะชอบเมืองไหน
เมื่อเลือกเซียงไฮ้แล้ว แล้วมีวิธีในการเลือกมหาลัยต่อในเมืองเซียงไฮ้ยังไง
ก็จริงๆอะมีวิธีเลือกก็คือ search อินเทอร์เน็ตเลยว่ามหาลัยไหนอะเป็นมหาลัยดังที่อยู่ในเซียงไฮ้ใช่เปล่าแล้วก็เราอะมีเพื่อนพี่ชายที่มาเรียนที่มหาลัย Donghua เขาก็แนะนำต่อมาด้วยว่าแบบเออเรียนที่เนี่ยมันดีนะอาจารย์สอนดี มหาลัยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีของกินเยอะ เดินทางสะดวกใช่เปล่าแล้วก็คนไทยอะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่ก็พอมาถึงก็เพื่อนคนไทยเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างงี้แต่ก็สนุกดีนะคะเรียนที่เนี่ย เออ
แล้วหลักสูตรแล้วก็คอร์สเรียนน่ะมีอะไรบ้าง
ก็หลักสูตรนะคะส่วนใหญ่อะคนที่มาเรียนภาษาจีนน่ะเขาจะมีทั้งเรียน3เดือน6เดือน1ปีแต่ส่วนตัวเราอะ คิดว่าจะมาเรียนภาษาจีน1ปีเพราะว่าเราคิดว่า6เดือนหรือ3เดือนอะมันเป็นแบบสั้นเกินไปอะเหมือนพอเราเริ่มเรียนเริ่มพัฒนาเริ่มได้แล้วมันก็แบบเออจบคอร์สต้องกลับบ้านอะไรอย่างงี้แต่เราคิดว่าเรียนภาษาจีนปีหนึ่งอะมันไม่พอนะสำหรับเราเราก็ยังอยากเรียนต่ออีกนะ เพราะว่าภาษาจีนเราคิดว่าเรียนไปเรื่อยๆอะมันไม่สิ้นสุดหรอก มันต้องมีอะไรให้เราแบบค้นคว้าอีกเยอะเลยประมาณนั้น
อืมแล้วก่อนมาจีนเนี่ยต้องมีแบบเบื้องต้นไหม
ก็จริงๆอะอยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะก่อนมาจีนอะแนะนำอยากให้แบบลองเรียนภาษาจีนเบื้องต้นมาก่อนหรือถ้าสมมุติว่าใครมากับ agent Orange ที่เราพูดไปอะเขาก็จะมีคอร์สหลักสูตรเบื้องต้นในการเรียนภาษาจีนให้ทุกคนไปเรียนก่อนมาจีนจริงๆนะเราคิดว่าการเรียนก่อนมามันดีนะทำให้เราแบบว่าใช้ชีวิตได้สะดวกตอนแรกๆตอนแรกๆอะไรประมาณนั้นน่ะซื้อข้าวได้ซื้อของได้อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเรื่องหอพักที่อยู่อาศัยล่ะเป็นยังไง
ก็ส่วนตัวเราอะเลือกที่จะอยู่หอพักในมหาลัยนะคะหอพักในมหาลัยเนี่ยมันก็จะเป็นหอนักศึกษาต่างชาติใช่ไหมที่จะแบบไม่ได้รวมกับหอพักนักศึกษาจีนมันก็จะแบ่งเป็นทั้งอยู่คนเดียว2คน3คน4คนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปใช่เปล่าส่วนตัวเราอะเลือกที่จะอยู่หอเดี่ยวเพราะว่าเราคิดว่าการอยู่คนเดียวอะมันแบบว่าไม่ต้องเกรงใจเพื่อนอะอยากทำอะไรก็ทำได้อะไรอย่างงี้ในห้องที่แบบหอเดี่ยวที่เราอยู่อะมันก็จะมีทั้ง เตียงที่อ่านหนัง โต๊ะอ่านหนังสือทีวีตู้เย็นห้องน้ำส่วนตัวนี้คือดีมากๆเลยนะแล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นครัวมีเครื่องซักผ้ามีโต๊ะปิงปองให้เล่นแล้วก็มียามมีแม่บ้านอะไรอย่างงี้ ใครที่ไปกับเพื่อนนะคะก็สามารถอยู่หอ2คน3คน4คนอะไรอย่างงี้ได้ก็แค่แจ้งเจ้าหน้าที่เขาไปนะคะแล้วว่ามันก็น่าจะสนุกมากๆเลยเนาะแบบเหมือนเพื่อนมาอยู่หอด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีเพื่อนเราที่แบบว่าไปจองหอเองข้างนอกนะคะโดยที่แบบไม่ได้อยู่ในหอมหาลัยอะเราคิดว่ามันก็แอบแพงขึ้นมานิดหนึ่งเนาะแต่มันก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของเราว่าเราเป็นคนชอบแบบไหนเนาะชอบอยู่หอในหรือหอนอกชอบไปเที่ยวชอบปาร์ตีสังสรรค์มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าชอบปาร์ตีมากๆก็แบบว่าอยู่หอนอกก็อาจจะสะดวกกว่าหอในอะไรประมาณนี้แต่หอในอะมันก็ดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่า มันอะไม่ต้องตื่นเช้าเว้ยทุกคนไม่ต้องรีบตื่นเพื่อที่จะมาเรียนใช่เปล่าเพราะว่าหออะมันอยู่ติดกับตึกเรียนเลยเดินไปแค่แบบ3นาที5นาทีก็ถึงแล้วโคตรสบายเลยตรงนี้
แล้วพอไปถึงได้เรียนเลยไหมหรือว่าต้องวัดระดับก่อน
ก็เราอะมาถึงที่เนี่ยประมาณ1อาทิตย์ก่อนเปิดเทอมใช่เปล่าก็จะมีการสอบวัดระดับก่อนวัดระดับภาษาของเราอะว่าแบบภาษาจีนของเราอะอยู่ level ไหนใช่ไหมมันก็จะมีสอบวัดระดับ2แบบก็คือไปคุยกับเหล่าซืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอบข้อเขียนส่วนตัวเราอะสอบออกมาแล้วได้ระดับ A1 บวกก็คือเป็นแค่แบบนิดหนึ่ง <chuckles> ระดับคือมันจะมีระดับ A1 ยัน A6 ใช่เปล่า A1 ก็คือคนที่แบบไม่ได้ภาษาจีนเลยหรืออ่านพินอินไม่ออกอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เริ่มแต่ A1 แต่ส่วนตัวเราอะพูดจีนได้นิดหน่อยอ่านพินอินออกบ้างอะไรอย่างงี้ก็จะได้ระดับ A1 บวกใช่เปล่าประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าใครอะพูดไม่ได้เลยก็สามารถบอกเหล่าซือเขาได้เลยนะว่าแบบพูดไม่ได้ขอเรียน A1
แล้วการเรียนเป็นยังไงยากไหม
ก็การเรียนจะบอกว่ายากไหมก็ยากนะทุกคนเพราะว่ามันเรียนภาษาที่เราแบบไม่รู้จักใช่เปล่าการเรียนของที่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นเรียนฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมจะแบ่งเป็น2วิชาช่วงแรกอะอาจจะเรียนฟังพูดช่วงหลังอะเรียนอ่านเขียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่ามันก็ยากนะสำหรับเราเพราะว่าตอนที่เราเข้าไปใหม่ๆแบบคลาสแรกเลยเราฟังแทบไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบเขาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ที่เนี่ยเรียนไปเรื่อยๆอะเขาก็จะมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแล้วก็มีให้เราสอบวันละเขาเรียกว่าอะไรสอบเหมือนสอบ midterm สอบเก็บคะแนนอะไรประมาณนั้นน่ะเออแล้วก็ส่วนใครเรียนดีอะเขาก็จะมีทุนให้ด้วยนะทุกคนก็จะมีทุนแบบทุนเรียนดีกับทุนพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ตังค์ถ้าสมมุติว่าใครแบบเรียนดีอะไรอย่างงี้ส่วนรายละเอียดการเรียนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกให้อีกคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด Subscribe ไว้ก่อนนะคะ
โอเคข้อต่อไปถ้าจะเรียนอย่างเดียวมันก็คงจะน่าเบื่อแล้วที่มอมีกิจกรรมอะไรบ้างไหม
ใช่ทุกคนการเรียนอย่างเดียวอะมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยนะสำหรับเราอะแต่ที่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมีกิจกรรมเยอะมากเช่นการแบบเล่นในห้องเล่นเกมในห้องต่างๆใช่เปล่าแล้วก็มีกิจกรรมแบบว่าขายของซึ่งตอนนั้นน่ะเราอะขายยาดมกับพี่คนไทยเนาะแล้วก็มีกิจกรรมแบบเหมือนเรียนในบทเรียนอะมันเป็นบทปั้นเกี๊ยวทำเกี๊ยววิธีทำเกี๊ยวอะเหล่าซือเขาก็จะแบบว่าเอาเกี๊ยวมาให้เราทำจริงๆแล้วก็ต้มกินในห้องเลยคือสนุกมากๆแล้วก็ยังมีกีฬาสีแล้วก็ตอนนั้นน่ะกีฬาสีเราไปแข่งกระโดดเชือกกับแข่งขี่มังกรใช่ไหมโคตรสนุกเลยเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนๆต่างชาติเยอะแยะไปหมดเพื่อนร่วมห้องอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีการทัศนศึกษาไปแบบตอนนั้นเราไปซูโจ ได้ไปเพ้นร่มได้ไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆชาวต่างชาติหลากหลายชาติอะไรอย่างงี้แล้วก็ตอนเรียนจบอะเขาก็จะมีกิจกรรมประกาศแจกใบประกาศนียบัตรเนาะซึ่งวันนั้นน่ะมันก็จะมีการแสดงของเพื่อนๆชั้นอื่นๆชั้นต่างๆมาแสดงให้เราดูเนาะซึ่งตอนนั้นน่ะพี่เราอะแสดงด้วยทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นคลิปให้คือตลกมากๆเลยอยู่ดีๆนางก็ไปแสดงอะไรเต้นอะไรของนางอะ มันสนุกแล้วมันก็ประทับใจมากๆเลยนะ
ตอนไปเรียนเนี่ยใช้ชีวิตยังไง
ก็จริงๆหลักๆเลยอะเราใช้ชีวิตในมอเนี่ยแหละทั้งกินข้าวเล่นกีฬาต่างๆทำกิจกรรมใช่เปล่าส่วนใหญ่อะก็จะแบบเรียนเสร็จ ไปโรงอาหารไปกินข้าวแล้วก็กลับมานอนใช่ไหมกลับมานอนแล้วก็ อ่านหนังสือชอปปิง ช้อปปิงเถาเป่าทุกคนมันสนุกมากเลยแล้วก็มันลดราคายิ่งช่วง 11.11 อะลดราคากระหน่ำสุดๆแต่ละคนก็คือจะแบกของอะไรกันมาเยอะแยะเพราะว่าสั่งควายตี้มานะคะแล้วก็ส่วนคนไทยอะ มันสำคัญมากๆเลยเนาะสำหรับพวกเราก็คือเฟซ LINE IG ใช่ไหมไม่เล่นไม่ได้มันจะขาดใจตายเราก็ต้องซื้อ VPN ไปด้วยนะคะหรือว่าใครไม่สะดวกซื้อ VPN น่ะเราแนะนำให้โหลด VPN ฟรีมันก็จะมี VPN ฟรีตาม App Store หรือว่า Play Store ต่างๆให้เราโหลดมาก็คือสต็อกไว้เยอะๆเลยเนาะเพราะว่าบางที VPN แต่ละอันน่ะมันจะแบบใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีหนีเที่ยวบ้างปะ
ก็ส่วนใหญ่เราก็มีหนีเที่ยวบ้างเนาะเพราะว่าเรียนอย่างเดียวมันก็เบื่อใช่ไหมทุกคนเราก็ไปเที่ยวแบบดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมประเด็นสำคัญเลยคือดิสนีย์แลนด์แล้วก็เรามีไปเที่ยวปักกิ่งซีอานแล้วก็พี่ชายเราก็จะมีไปเที่ยวแบบฮาร์บินอะไรอย่างงี้เพราะว่าไหนๆมาแบบเรียนที่ประเทศจีนทั้งทีมันก็ต้องไปเที่ยวเพราะว่าเรามีวีซานักเรียนแล้วใช่เปล่าวีซานักเรียนมันสามารถไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งเรามีบัตรนักศึกษา โชว์เขาอะตั๋วค่าเข้าสถานที่ต่างๆมันก็จะถูกลงอย่าลืมไปเที่ยวนะคะทุกคนแต่ก็อย่าทำให้มันเสียการเรียนนะทุกคน
แล้วสรุปค่าใช้จ่ายได้ไหมประมาณเท่าไหร่
ได้ทุกคน ค่าใช้จ่ายที่ Shanghai อะจะบอกว่า Shanghai อะมันเป็นเมืองเศรษฐกิจทำให้ค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันจะสูงกว่าเมืองอื่นนิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวขอดูสคริปต์แป๊บนึงนะเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยก็คือจะมีค่าเรียนภาษา1ปีของเราใช่ไหมตกเทอมละประมาณ50,000 1ปีก็ประมาณแสนกว่าๆเนาะแล้วก็ส่วนค่าหอใช่ไหมหอเนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะเลือกอยู่หอเดี่ยวหรือหอคู่หอเดี่ยวอะมันก็จะตกประมาณ90หยวนต่อวันส่วนหอคู่ก็จะถูกมาครึ่งหนึ่งเลยประมาณ50หยวนต่อวันส่วนตัวเราอะอยู่หอเดี่ยวใช่เปล่าเราก็จะเสีย1ปีอะประมาณ120,000บาท ซึ่งสังเกตได้ว่าค่าหอเดี่ยวมันจะแพงมากๆเลยนะทุกคน แต่ถ้าใครอยากแบบ save cost หน่อยก็แนะนำให้อยู่หอคู่น่าจะแบบโอเคกว่าเนาะ แล้วก็ส่วนจะมีค่า agent หรือค่าดำเนินการค่าเอกสารต่างๆที่ agent เขาช่วยเราประมาณตกประมาณ 1-2 หมื่นประมาณนี้ตีกลมๆไว้ก่อน แล้วก็จะเป็นค่าโทรศัพท์ ซึ่งตอนนั้นของเราอะค่าโทรศัพท์อะถูกมากๆเลย200หยวนต่อปี แต่ตอนเนี้ยเรามาเช็คอีกทีโปรโมชันนั้นน่ะมันหมดไปแล้วเนาะ เราจะตีให้คร่าวๆค่าโทรศัพท์ก็น่าจะประมาณ30หยวนถึง50หยวนต่อเดือนเนาะ แล้วก็จะมีค่า VPN ถ้าทุกคนอยากเล่นเฟซเล่น LINE อะไรอย่างงี้ที่บอกไปอะก็คือแนะนำให้สมัคร VPN มาด้วยแต่ VPN น่ะมันก็สามารถหารกับเพื่อนได้หรือว่า VPN account หนึ่งอะมันสามารถใช้ได้ตั้ง5เครื่องอะอาจจะหารกับเพื่อนได้ก็ตกราวประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เนาะค่า VPN ต่อปีแล้วก็ยังมีค่าน้ำ ที่เราใช้อาบน้ำก็คือค่าน้ำอุ่นมันก็จะอยู่ในบัตรนักเรียนอะเขาจะให้บัตรนักเรียนเรามาแล้วเราก็ต้องเอาบัตรเนี้ยไปเติมน้ำอุ่นถ้าสมมุติว่าเราไม่เติมอะเราก็จะไม่มีน้ำอุ่นอาบนะทุกคนแล้วก็จะมีค่าไฟที่ใช้ค่าเปิดแอร์หรือค่าไฟในหออะไรอย่างเงี้ยเออเราต้องใช้ใช่เปล่าเราก็ต้องเอาไปเติมตังค์อยู่ดี
อืมอันนี้คือใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อย
ใช่ มันอยู่ที่ทุกคนเลยว่าใช้มากใช้เท่าไรอะไรประมาณนั้นน่ะเออแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราอะราวๆปีหนึ่งอะมันก็อยู่ที่แบบว่าเราช็อปปิงเยอะช็อปปิงน้อยช็อป Taobao อะไรเยอะแยะหรือเปล่าแต่ของเราอะมันตกประมาณ ปีหนึ่งเรียนไปประมาณ 300,000 กว่าๆเราคิดว่าอยู่นะกับการมาเรียนภาษาจีน1ปี
เรียนจีน1ปีคุ้มไหมจบมาแล้วได้อะไรบ้าง
ส่วนตัวเราอะคิดว่าเรียนจีน1ปีคุ้มมากๆเลยนะทุกคนเราได้ทั้งประสบการณ์ความรู้ภาษาเพื่อนใช่เปล่าเหมือนมาเรียนภาษาจีนที่ประเทศเจ้าของภาษาแล้วอะมันทำให้ตัวเราอะแบบพัฒนาไวมากขึ้นอะเหมือนสภาพแวดล้อมอะมันทำให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองได้ใช้ภาษาทุกวันๆๆมันจะแบบทำให้เรารู้และเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรายังได้ใช้ภาษาจีนที่เราเรียนมากับพวก การซื้อของ การซื้ออะไรต่างๆอะไรงี้กับพวกแบบเจ้าของร้านเหล่าซือหรือเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราพัฒนาภาษาจีนของเราได้ไวมากๆเลยนะทุกคนและถ้าถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ยเราได้กลับมาทำงานที่ประเทศจีนแล้วแล้วก็ได้ใช้ภาษาจีนสมใจอยากเลยค่ะ
แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่จะมาเรียนภาษาที่ประเทศจีนไหม
ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าไม่ต้องกลัวเลยถึงแม้เพื่อนๆจะพูดภาษาจีนไม่ได้เลยก็ตามเนาะเพราะว่าที่เนี่ยมันคือการมาเรียนภาษาจีนน่ะคนเริ่มต้นใหม่ก็เยอะแยะอะเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าใจอะไรหรือข้องใจอะไรสงสัยอะไรเราก็แค่ถามเพื่อนไม่ก็ถามเหล่าซือเนาะคือทุกคนน่ะเขาพร้อมที่จะแบบช่วยเราอยู่แล้วแล้วก็เรื่องอายุอะมันไม่ได้แบบปิดกั้นในการเรียนภาษานะทุกคน มันก็มีพวกแบบอายุเยอะๆก็มี 40-50 ก็ยังมาเรียนได้อยู่เลย อย่างตอนเราอ่ะเราไปเรียนอายุ 25 ใช่ไหม ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยอายุมันจะเยอะไปหรือเปล่า แต่ก็ไม่นะ มันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลย แต่ถ้าน้องๆที่เพิ่งเรียนจบมาหรือแบบ มีแผนที่จะมาเรียนเราแนะนำให้รีบมาเรียนเลยนะ เพราะว่า 22-23 มันเป็นวัยกำลังที่แบบ วัยเรียนรู้วัยพัฒนาอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนๆอ่ะวัยนี้มันเยอะมากๆเลยนะทุกคน ไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็อีกไม่นานประเทศจีนมันก็จะเปิดประเทศแล้วใช่ไหม ก็แนะนำให้เพื่อนๆอ่ะเตรียมตัวกันมาดีๆนะคะ จะได้แบบมาเรียนภาษาจีนที่ประเทศเจ้าของภาษามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยากมาเรียนภาษาจีนที่ Shanghai หรือเมืองไหนก็ตามในประเทศจีนเนาะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย